PPTV HD ช่อง 36
รับเชิญของเรานะฮะเขาจะมาสร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณผู้ชมเล็กๆ หรืออาจจะมากกว่านั้นด้วยนะฮะเราต้อนรับกันเลยก็แล้วกันสำหรับอาจารย์เอนั่นเองนะฮะสวัสดีอาจารย์เอครับ
สวัสดีครับคุณหนูสวัสดี
สวัสดีค่ะ
อาจารย์เอนี่เป็น
ครับคุณเอมครับผม
สวัสดี
พิธีกร
สวัสดีครับท่านผู้ชมฮะ
จากรายการคนล้านวิว
คนล้านวิว
ที่กำลังจะ on air ทางช่องของเรา
on air ใช่ใช่ใช่ครับ
ก่อนอื่นเลยอยากจะให้อาจารย์เอ
ก่อนอื่น
<laughs>
เนี่ยแนะนำตัวหรือว่าแนะนำคอนเซปต์รายการไปด้วยเลยก็ได้
อ่า
ครับ
ค่ะ
โอเคก็ท่านผู้ชมที่ยังไม่เคยเห็นหน้าเห็นตากันเนาะนะครับก็แนะนำตัวนะครับชื่ออาจารย์เอ
ครับ
NATPOKIN ฤกษ์พลนะครับ
ค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยอาชีพก็คือเป็นพิธีกรเป็นวิทยากรอาชีพหลักนี่คือต้องบอกว่าเป็นวิทยากรนะครับเนาะ
ครับ
อืม
แล้วก็มาทำเรื่องสื่อ แล้วเผอิญมาได้คุยกับทีมงาน เลยทำเกี่ยวกับรายการออกมาชื่อรายการคนล้านวิว
ครับ
ค่ะ
เพื่อมาส่งเสริมฮะคนที่เป็นยูทูบเบอร์เป็นอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆนี่นะฮะ
ครับ
อืม
ในโลกเดี๋ยวนี้โลกมันเปลี่ยนเป็นโลกออนไลน์ครับคุณอู๋ถูกไหมฮะผมว่าท่านผู้ชมก็พอจะแบบเห็นอยู่สัมผัสอยู่นะครับว่า
ค่ะ อืม ออนไลน์สำคัญจริง
ปัจจุบันเนี่ยออนไลน์สำคัญเพราะนั้นมันต้องสร้างตัวตนแล้วเราก็เอา คอนเทนต์ของคนที่สร้างเนี่ยในโลกออนไลน์ที่ประสบความสำเร็จนะฮะมาร่วมพูดคุย
ๆอืม
ครับ
แสดงว่าคุณผู้ชมจะได้รู้ว่าทำยังไง
นี่คือคอนเซ็ปต์
อินฟลูเอนเซอร์ยูทูบเบอร์ถึงได้ล้านวิว
ใช่เลยใช่เลยใช่เลย
อ๋ออันนี้คือคอนเซปต์หลัก
คือเป็นเหมือนการถอดบทเรียนจากเหล่าคนที่ประสบความสำเร็จแล้วเขาทำยังไงถึงได้มีเส้นชัยอยู่ตรงหน้าเราจะไปถึงเส้นนั้นได้ยังไงแบบตามคนอื่นที่เขาสำเร็จแล้วแบบนี้เหรอฮะ
อืม
ใช่เลย
เป็นการแบบเพิ่มไฟให้กับตัวเอง
ใช่ใช่ใช่ครับ
ประมาณนั้นไหม
คือผมมองว่าปัจจุบันเนี่ยโทษนะฮะคนดูทีวีน้อยลงแต่
อืม
ครับ
ไม่ใช่หมายความไม่ดูทีวีนะแต่เขาอาจจะไปดูในช่อง
ค่ะ
YouTube ช่องออนไลน์เป็นต้นอย่างเช่น
อืม ฮะ
PPTV ของเราเนี่ยฮะ
ก็มีออนไลน์เหมือนกัน
อืม
ใช่ใช่เพราะนั้นผมมองว่าโลกกำลังเปลี่ยนจริงๆมันเปลี่ยน
ครับ
อืม
มาสักพักแล้วแหละพฤติกรรมดีกว่าพฤติกรรมของผู้ดูเนี่ยเปลี่ยน
ค่ะ
ทีเนี้ยพอผู้ดูเปลี่ยนเนี่ยเราก็จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องตามไปดูว่าเอ๊ะไอคนที่สร้างคอนเทนต์เนี่ยนะครับหลายๆคนเนี่ยทำไมมีคนติดตามเป็นล้านล้านคนล้านล้านวิวอย่างเงี้ยฮะ
แล้วเขาทำยังไงคอนเทนต์เขาแบบไหนซึ่งเมื่อกี้ได้เห็นแบบว่าตัวอย่างเล็กๆเราก็จะมีแขกรับเชิญหลากหลายรูปแบบ
ใช่ อ่ะฮะ ใช่ใช่ใช่
ถูกไหมคะอาจารย์พอจะแง้มๆให้เราฟังได้ไหมคะว่าเราจะได้เจอกับใครบ้างในช่วงแรก
อ่ะฮะ จริงๆเราทาบทามไว้เยอะมากเลยแต่ว่า
ๆอืม
อยากให้คุณผู้ชมนะครับแยกก่อนนะรายการเราไม่ได้หมายความว่าจะเอาซูเปอร์สตาร์หรือดารามาพูดคุยนะเราเอาคนที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์
อ่าอ่าอ่า
อืม
หรือยูทูบเบอร์ บางคนอาจจะไม่ได้เห็นหน้าค่าตาในทีวีแต่ว่าถ้าในออนไลน์
ครับ
เขามีตัวตนดังเลยอืม
เขาดัง ยกตัวอย่างเช่น น้องที่จะมารายการ คนแรกหรือท่านแรกเนี่ยนะครับก็คือตีโอตีโอนี่ดังมากครับเขา
อืม
มีผู้ติดตามเนี่ยประมาณ2ล้านนะครับแล้วก็ใน TikTok เนี่ย
ครับ
ดูคลิปไปทั้งหมดเนี่ยประมาณ400ล้าน
ฮ
โห
โอ้ 400ล้าน
ะ
เยอะมาก
ใช่เยอะมากครับเยอะมากเนี่ยคนเหล่านี้บางที เวลาเราพูดคุยเราก็จะได้เห็นมุมมองว่าเฮ้ย โอ้โหมีคนตามขนาดนี้แล้วสิ่งต่อมาคือจากเด็กธรรมดาธรรมดาทั่วไปฮะเขากลายเป็นสร้างรายได้ตอนนี้ทีมงาน
โอ้
20-30 คน
อืม
หลายคนนะใช่
อืมซึ่งทุก
เพราะอย่างเมื่อกี้เห็นมีพี่โกติด้วยมีพี่บอลเชิญยิ้มก็มามีพี่ลำไยน้องลำไยไหทองคำด้วย
ครับ ใช่ใช่ พี่โกตินี่จะเป็นพิธีกรร่วมในบาง
อ๋อเหรอ
บางเทป
เขาเรียกบางเทปที่
บางเทป
ค่ะ
สะดวกก็จะมาร่วมสร้างสีสันนะฮะพี่โกติรับด้วย
ครับ อืม
แต่รู้สึกว่าทุกวันนี้ใครก็สามารถลุกขึ้นมาเป็นยูทูบเบอร์ได้มันก็เหมือนเป็นการสร้างแรงบันดาลใจด้วยไหมคะอาจารย์
ใช่ คือคุณเจเอ็มต้องบอกว่าปัจจุบันเนี่ยผมไม่ได้มองว่าสร้างแรงบันดาลใจอย่างเดียวนะ
ครับ
อืม
เพราะสร้างแรงบันดาลใจอย่างเดียวเนี่ยกินไม่ได้
ค่ะจริง
ต้องสร้างเงินด้วย
เพราะนั้นเอาสร้างเงินด้วยเพราะนั้นคนที่เขามีคนตามเนี่ยเป็นหลักแสนหรือหลักล้านเนี่ย
เออ
ผมสังเกตนะรายได้เปลี่ยนไปด้วยยกตัวอย่างเช่นเขาจะมีพวกสินค้ามารีวิว
อ่ะจริง
อืม
คุณอู๋นี่เรื่องจริง
ครับ
แล้วรายได้เนี่ยแบบเปิดเผยไม่ได้เลยแหละ
อืม
<laughs> ความหมายคือทีมงานมันเยอะมากเขาผมเคยถามนะยูทูบเบอร์หลายๆคนนะผมถามว่าโทษนะครับถามตรงๆเลยไอ้รายได้เนี่ยประมาณเท่าไหร่เขาบอกคุณเอเอางี้ผมมีทีมงานประมาณ20กว่าคนนะ
เพราะว่ามันเยอะมาก อืม ครับ
ก็ลองคิดดูสมมุติคนละ 15,000 ก็
เลี้ยงบริษัท
300,000 แสดงว่ารายได้มันต้องเยอะกว่านั้นนะฮะ
อืม อืม
เพราะนั้นหมายความว่า
เลี้ยง อืม
คนเหล่านั้นเขามีรายได้เยอะนะผมว่าเยอะกว่าเงินเดือนประจำและที่สำคัญ
ครับ
อืม
เขาเริ่มต้นสร้างจากมือถือเครื่องเดียวนี่แหละ บางคนเนี่ยผมมองว่าที่เราดูอยู่เอ๊ะฉันยังไม่มีตังค์ฉันไม่มีทุนไม่จำเป็นครับมือถือหยิบมือถือเครื่องเดียวมาคุณก็สามารถมีช่องเป็นของตัวเองได้แหละ
มันอยู่
สร้างรายได้
อืม
ที่ ความวิธีคิดวิธีการนำเสนอถูกไหมคะฉะนั้น
ใช่ถูก ใช่
ในรายการเราจะได้เห็นมุมมองของแต่ละคนเลยเรียนรู้ในแต่ละรูปแบบเพราะว่าแขกรับเชิญแต่ละคนเขาก็จะมีวิธีการประสบความสำเร็จไม่เหมือนกัน
อ่ะฮะ ถูกต้องเลยครับ
ฉะนั้นคุณผู้ชมจะได้ประโยชน์มากๆ
ประโยชน์ฮะครับ
จะได้แบบโอ้โหคนนี้ทำยังไงเอาวิธีคนนี้เป็นแบบนี้แต่วิธีอีกคนนึงแขกรับเชิญก็จะเป็นอีกแบบนึง
อาจจะเปลี่ยนเป็นอีกแบบหนึ่งใช่เลยฮะใช่เลย
ค่ะ โอ
อืม้ถ้างั้นถามอาจารย์เอนิดนึง
ก็น่าติดตามมาก
ครับ
ซัดเข้าประเด็นเลยนะ
อืม
ในภาวะสังคมแบบนี้
อ่าฮะ
อาจารย์เอรู้สึกว่าเราจะต้องใช้ชีวิตยังไงในขณะที่เงินมันเฟ้อ
อ่า
ของก็แพง
แพง
เฟ้อแล้วก็ฝืดด้วย
ทั้งเฟ้อทั้งฝืด
เออ
เราจะต้องอยู่ยังไงฮะ
ครับ จริงๆนะผมมองว่าไอ้เรื่องโควิดนี่นะมันไม่ได้จบแค่ประเดี๋ยวใจนี้หรือกำลังที่จะจบผมมองว่าเราต้องอยู่แบบใส่แมสอย่างเงี้ยไปอีกยาวนานเลยเพราะฉะนั้น
ครับ ครับ
เรียนรู้ที่จะอยู่กับมันให้ได้ก่อน
อืม
อย่างเช่นคนที่กระทบเลยก็คือว่าคนที่ต้องทำมาหากินเนาะ
อืม
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของธุรกิจหรือว่าเป็นผู้ประกอบการหรือว่าจะเป็นลูกจ้างก็ตามครับ
ครับ
หลายๆองค์กรมีข่าวว่าตกงานถูกไหมครับ
ครับ
แต่ผมอยากให้เราได้เรียนรู้ประสบการณ์เหล่านี้ครับว่าธุรกิจอะไรก็แล้วแต่หรือเรากำลังทำอะไรแล้วแต่ที่กำลัง
อืม
disrupt ครับต้องเปลี่ยนเป็นในโลกออนไลน์ให้มากขึ้นไม่งั้นเราจะอยู่ไม่ได้
อืม อยู่ไม่ได้
นะครับเพราะฉะนั้นต้องเริ่มปรับตัวแล้วแหละ
อืม ครับ
นะครับอย่ามองว่าเอ๊ะเดี๋ยวเราทำไปเถอะเดี๋ยวองค์กรจ้างต้องมองแล้วว่าสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยวันนี้ มันอาจจะถูก disrupt
อืม
หรือกำลัง disrupt อยู่หรือเปล่าอย่าเพิ่งชะล่าใจนะครับ
ครับ
วันนี้เรามีกระเป๋า2ใบเนาะหารายได้เสริมสร้างตัวตน ผมก็เป็นคนหนึ่งที่เริ่มจะทำออนไลน์แต่ไม่ได้ทำจริงจังนะแต่หมายความว่ามาเป็นโค้ชมาทำสื่อทำอะไรมากขึ้น แล้วก็ออกจากงานประจำแล้วสามารถอยู่ได้
อืม
ก็อยากจะเชิญชวนหลาย
อืม
ๆ ท่านนะครับ ที่ประสบปัญหาอยู่ เริ่มทำก่อนที่แบบโทษนะฮะจะต้องถูกออกจากงานหรือบริษัทไปต่อไม่ได้ครับคุณเจเอ็มก็เริ่มทำบางสิ่งบางอย่าง
ค่ะ
และเนี่ยแหละฮะที่เราจะส่งผ่านทางรายการคนล้านวิว อยากให้ติดตาม
โอ้
แต่ว่าวันนี้อาจารย์เอไม่ได้มีคอร์สอะไรมาแนะนำเราสองคนใช่ไหมฮะ
ไม่มีไม่มี
คือฝากติดตาม
วันนี้
<laughs> ฝาก
รายการ
ใช
ติดตามรายการ
่
เพราะว่าดูฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย
นะฮะครับ ใช่ใช่
เออ
ใช่ไหม
ใช่ใช่ฮะดูฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย
อ่ะเดี๋ยวให้อาจารย์เอฝากหน่อยฮะรายการจะมีทุกวันไหนเวลาไหน
วันไหนเวลาไหนค่ะ
โอเคก็จริงๆนะฮะรายการจะ on air เนี่ยเริ่มวันที่ 17 กรกฎาคมนะครับแต่ว่า 17 เนี่ยรู้สึกอาจจะมา late หน่อยมาช้าหน่อย
ใช
ครับ
เพราะว่า
่
มีการถ่าย
รอบชุดว่ายน้ำ
รู้สึก
นางงาม
ของ Miss Universe Thailand 2022
ใช่ ใช่ใช่ใช่หลายคนรอคอยนะเราคอยดูชุดว่ายน้ำแซวเล่นนะ
<laughs> ก็ดูกันอย่างต่อเนื่องไปเลยค่ะ
ดูอย่างต่อเนื่องก็ฝากด้วยนะครับ คนที่ติดตามช่อง PPTV อยู่แล้ววันอาทิตย์ที่ 17 เนี่ยหลังจากดูชุดว่ายน้ำต่อเนี่ย <laughs> ก็ดูรายการคนล้านวิวของอาจารย์ A ไปด้วยเลยนะครับ แต่ปกติเนี่ยก็จะออกอากาศทุกวันอาทิตย์
อืม
17 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา
ครับ
30 นาทีนะครับ
5 โมงเย็นเจอกันทุกวันอาทิตย์แน่นอน
5โมงเย็นถึง5 โมงครึ่งนะเจอกัน5โมง
ค่ะ
แต่ว่าเทปแรกย้ำนะ5 โมงครึ่งนะฮะแล้วก็เทปต่อๆไปเนี่ยเจอกัน5
เย็นนะ ครับ เลทหน่อย
โมงเย็นของทุกวันอาทิตย์
ครับ
เชื่อ
อ่ะฮะ
กับรายการคนล้านวิว
ว่า คุณผู้ชมที่ดูรายการนี้จะได้แรงบันดาลใจใหม่ๆกลับไปใช้ในชีวิตนะคะยังไงก็ฝากรายการคนล้านวิวด้วยนะคะ
ครับ
ครับผมอ่ะสุดท้ายเดี๋ยวให้อาจารย์ฝากถึงคนที่อยากจะเป็นยูทูบเบอร์เล็กๆ
อ่ะฮะ อ่ะโอเคก็สำหรับคนที่อยากจะเป็นยูทูบเบอร์นะครับที่อยากสร้างรายได้หรือสร้างอีกโลกหนึ่งนะฮะไว้รองรับในอนาคตเนี่ยผมมองว่าวันนี้ฮะเราเริ่มต้นจากวิธีคิดก่อนนะครับเปลี่ยนแปลงการกระทำของเราก่อนเพราะว่าถ้าเราไม่เปลี่ยนณวันนี้เนี่ยสถานการณ์จะบีบบังคับให้เราต้องเปลี่ยนแล้วก็เราสามารถศึกษาได้จากยูทูบเบอร์หรืออินฟลูเอนเซอร์นะครับหลายคนเนี่ยมีคนติดตามเป็นหลักล้านๆหาวิธีการนะครับและที่สำคัญเนี่ยอยากจะบอกว่าฝากรายการเราด้วยเพราะว่าในรายการก็จะมีวิธีการมีโน้ตฮาวมีเคล็ดลับต่างๆให้พวกเราแกะมาดูนะครับทีละคนเนี่ยว่าเขา
อืม อืม ประสบความสำเร็จได้ยังไง
พูดยังไงเขาทำยังไงที่ประสบความสำเร็จและนั่นคือ next station คือต่อไปเราก็จะประสบความสำเร็จแบบนั้นครับฝากด้วยนะฮะ
ครับผม
ขอบคุณอาจารย์เอมากๆเลยนะ
โอเค
ครับขอบคุณ
ขอบคุณนะ
คะที่วันนี้แวะเวียน
มากครับขอบคุณ
ครับ
มารายการของเราขอให้รายการเรตติ้งดีๆปังๆค่ะ
มากครับ ขอบคุณครับ
ใช่ครับผมและเดี๋ยววันนี้เราทั้ง3คนลาคุณผู้ชมไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
PPTV HD ช่อง 36